มันเหี่ยวละมันนะนะ ดอนดอนเฮ็ดอะไรครับกำลังหาเธอเอ้ยเอ้ย
เจ้าเนี่ยเจ้า อยู่แม่กันนี่เจ้า
โอ้ย
คือกันนะ
โอ้แม่นแท้ อ่าอย่าบิดหูมันลูกอย่าบิดหู
คุบไร
มาดูน้องสีอีกครั้ง
ถ้าเราคุยกับปูวัน
เออถูกใจขนาด ยาย
เดี๋ยวบอก
อ่ามันยังอิ่มอยู่ยังอิ่มอยู่
ที่ตากระบังอะนะกะมันคือไปเบิ่งโง่แล้วเขาไป ลักเอาเสียงโง่มันไปฆ่ากินแล้วทอดขี้ๆเว้นมันเก็บเอาไปหมด คือผู้
มันอิ่มอยู่มันยังอิ่มอยู่
อ้าวเขา
เออเอาข้าวปากตัวนั้นล่ะ
เทาะทิมนั่นก็ฆ่าโง่เอาชูโง่มันไปฆ่ากับป้าเอาขี้โง่กับทอดขี้ๆให้ทิม มันขึ้นไปเห็นขี้กองพุ่นเก็บเอาทีสองก้อนไปสามก้อนก็ลงมาแล้ว
มาขึ้นไปมาลงมา
อ่ามากับบุขึ้นแล้วดิ แล้วก็ผมขึ้นไปจอบโง่มัน
มากินเนี่ย คมมากินเนี่ย
ผมขี้แอะลูก
มาขนมเลย
เบิ่งเพิ่นกินปะไว้ในข้างเพิ่น
คือเดียวนั่นแหละนะ
เอาบังแล้วบังบ่เห็นแล้วบังลิงแล้ว
อะไรลูก
แล้วมองได้ไหมคะ
เป็นโทษบาดนี้เอามาขนมนะปั๊บใหม่เอามาด่วน
เอาได้ไหม
เอาแม่นี่
ข้าวน้ำเดียวเลยแหละข้าวน้ำเดียวเลยแหละ
ได้ลี่นี่ลานี่
ผียักอ่อนแม่
อันนี้แหละลิงใหญ่อันนี้แหละ
น้อย
อันนั้นลิงน้อย
หน้าจอเลยลิงใหญ่ อย่าตองมันเกือก
เมื่อกี้กินได้ตัวนี้ได้มันเปิ้ลได้ให้ลิงกิน
จนนั้นก็ลงกินแล้วเบิ่งคักละ จะไปจะมาก็เอากินเองละ
เอามาพี่เยอะ
ยังมันติดแข้วมันปลามันยังบ่กินขนมเนี่ย
เออทีนี้มันเอาไว้นึงอันนั้นเบิ่งลิงมันเอาใส่เนี่ยอันนั้น
ติดเขี้ยว บักลักบ่มาเนาะบักลักเนาะคุม
ลิงบ่ไล่หรือบางนั้นไล่
บักอันนั้นไล่ลิงนี่นะ
มันเข้าของกระลานกับข้าวน้ำ
กันบ่ได้กอด
ห้าแล้ว
กินยาเป็นเพียงไข้บ่เจ็บ
เนี่ยนะเอาซองดิ
เป็นใบไม้ในตับ
กินแล้วแก้วหันเดียว
มองลงเลยนะ
กันได้จักใบไม้จักใบตกน้ำเลยกัน
เอ้าปานลิงง่ายกินแล้วบัดนี้
จะกินแล้วเปิ้ลแล้ว
เอ๊ะโอ้ยติ่งชิ้นหน่อยกันนี่
มองได้เหรอ
ปานลิงง่ายกินแล้ว
อย่างนะ
ลิงน้อยปานลิงง่ายกินแล้วท่านผู้ชม
จับของผัก จับก็คือเขาห่อ
เราบอกคือเขาห่อ
แม่ยังอันนี้มาทามาเปิดยัง
มีเงิน วิ่งง่ายไปแล้ว
เอาไปเลย
ง่ายปุ๊บปะ
ตัวเมื่อของเขาเด้อปีเด้อ
อันนี้อย่าเฮ็ดอันนั้นล่ะอย่าเฮ็ดอันนั้น
เมื่อเขาฆ่าเดียวแล้ว
เอาเมื่อแล้วเขาฆ่าเดียวแล้วแต่เมื่อ
ลูกเราเขาปันแค่ปันคาเดียวไปแล้วทะลุ
อย่าเฮ็ดอันนั้นลูกอย่าเฮ็ดอันนั้น อันนั้นละมันจังบ่ลิ้นน้ำฮะ มันก็บ่ลิ้นน้ำแล่
จะได้กินนะเฮ้ย
เบิ่งเต็มข้างเลยเพิ่นกินไว้ในข้างว่าเพิ่นอยากแล้วเพิ่นก็เอาขึ้นมากิน
หนุ่มรีน้ำหนาวพวกให้
ไปไปมือไป
ห่านบัดนี้
ไป มือน้ำบ่ได้ดิ ฮะอันนี้
เด้บ่ยอมออก มันบ่ยอมออกแล้วมันบ่ยอมให้เมื่อ
อ้าว
อ้าวจะไปฮุบกินจะเขาน่ะ
อย่าแม่อย่าแม่
เด้หุบหมดแล้ว
มาเด้อย่า
น้ำขมาก
เออ
น้ำขมาก
แล้ว
ไปเพื่อจับบัดนี้มือกระดา
ปัดในมือนี่
เฮ็ดได้เลยบัดนี้
อันนี้บอกเขาไปบอกกัน
บ๊ายบายได้ไหม
บ๊ายบาย
มึงลิงปาม
บายบายดู
เอาให้มันแล้วนะจะแฉ
เหนียวพร้อม
หมดนะ
เหนียวเลยค่ะ
ทั้งเหี่ยวทั้งขี้เด้ ไปแล้วบัดนี้หาทางไป
ไม่อยากข้างมันเป็นอย่างกระโดด
ขนม
ขนมมันกินโฮมโฮมไว้แล้วบัดยากแล้วมันก็ออกมากินไว้บ่มีคนแล้วก็
สลัดเลยเนาะ
ขึ้นมา
มันหุบไว้เลยล่ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อไปซะฮัน มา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 
มันติดเขียวคุณ
ให้งานระเบิดหักงอก
กินรอดนั่นแหละ
ไปเมื่อมาเด้อ
มือปลาได้ไหม
มือแล้วบัดนี้
บายบาย
กินไม่แจ๋ว
เฮ้ยยังกินเบียร์อยู่
เลิกกัน
เพิ่นอยากไปน้องขาว
หมวกกันน็อกผมอยู่แต่พุ่นไปเอาแล้วเพราะ
คำโป๊ะปะเพิ่นล่ะ มาหาเฮาพี่นะ ไปหาเขาอีหยัง มาหาเฮานี่แนวมันบ่แล้วนะฮะเอาขึ้นมา ขึ้นมาหาเฮานี่ ขึ้นมา
ให้เบิ่งมันฮุบเจ้าของมีบ่
งับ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 
แล้ว
งับงับงับ
บัดลุงมาพุ่นว่าเอาเฮ็ดพวกให้อีกพุ่นมาลุงพาเอาดู
งับงับงับ เห็นแต่ก้นเพิ่นยวบยวบ